สบ,บายดีลูกสบ,บายดีสบ,บายดีตอนเช้าสิบน้อยร้อยดีลานเจียบเขื่อนไปโรงเรียนสมเจ้าพอดีนะคอยปีกอวให้ลูกอยู่คอยแหนมออกมาอยู่ลังบ้านแม่คอยคอยเห็นพักพักคมเมกเห็นพักคมเมกป่งแหม,มสมเจ้าพักคมเมกพอสิบแเจ้าไปเก็บพักคมเมกไอยกินกับลานี่ป้าเจ้าเอิญพักยังนี่ นี่นะนงามงามเลยดินี่นะพักกระเมงนี่นงามงามกินกับแจ่วนี่แซบ่บแซบตาบังหงกับแซ่บูใดรเคยกินตาบังหงตามักถั่วเก็บเอาสา่งกินด้วยเริ่ยแมวแกพักกระเมงอยู่เนาะพี่โจมเนีอะไรบางแก้มันก็กนกเป็นใบใหญ่ขึ้นอ,อันนี้เก็บไปกินกับแจ่วกับลาบมาแซบ่บเอ ดีนะมีลาบปลาวานเนี่ยเดี๋ยวสเก็บไปกินตลาบปลาจ้ะแซ่บๆเนาะยังอยู่เอาบผมมดเอาหน่อยเดียวมาแข่งกต่มีโอ้ยเอามาแข่งเติมก่นอนปงเลยก่อนเด้อสมเจ้าเอามาแข่งเติมมัดยังทีบเอ้ยพริกไอเม้น,นี่อ,อ้วนอัวนเจ้าไฟใช่ไหมลกูกบ่ให้มันลูกบึนๆเด้อไม่เอามาแข่งก่นแป๊บนึง แขงกันออกดอกเรื่อยๆนะองชมเจ้ากินเลยเรื่อยๆเลยพอเนี่เลี้ยงมนุษย์มานาเลี้ยงมนุษย์คือันทันยานมนุษย์อาศัยนี่ละกินมากินดอกกินใบอยู่ในผุพ่อเะไรชเจ้าเอ้แนวระกำ พักเสมกกะกำหนึ่งมาแข่งกะกำรรหนึ่งไปเมื่อก่อน <c oughs> นี้นาสีนัะพาทิบน่อยไปหง้งเฮียกันบอทานืัอนี้วันจันทร์นเดยไปเออปลูกนี่กอต้นมอนหมักมอนเจ้าต้นง่า่ายมาง่หญ่เก็บเลยปปยัลโล กะเดผักะเมะแขมดินกับราบหมูมามาสงเจ้าตา,าหมูเสยินสบายดีเอ้าจิบนอนไปไม่หลกเห็นยังหลกอ สบายดีแน่ลูกสบายดีสบายดีงามงามหลังเฮียนแล้วโอ้สบายดีไปลูกไปโอ้ทิ่หน่อยผมได้เครื่องลิ้นมาอย่าสิเขาได้เนยกินได้ลูกคิ้วได้ขอกระหอนหอนเดี๋ยวที่หน่อกินกำลังหมูนะลูกเด้อกินได้อยู่พอเป็นลาบหมูซุปเอาลูกค่ะ จาโมงอะยเนี่ยอือแปลกงันยงลูกกับกินเขาวสวยมาลองมาลองไมง่ลูกาเดอน,น่าเลเกี้บอกเพร่อเป็นสซานิห้เม่บอ

เอาทงแม่ลูกเอาทงออกหอยสลุดเมียนอืมเมื่อกระโปรงกลุ้มอืมก็แกะปลาอยู่ไหนหัว คนอยากเขาซะซักคนเะนี่ยไปเห็นซักคำมเอก อยากนั่งนั่งของถิ่นหน่อยแล้วปิ้งอว่ากับปิ้งสิ่งแหง่งหลินหลิน,ลนเอาหลินบ่าข้จ้าโอเคจิค๊กินลาบหมูน้ำแข็งลูกลาบหมูออกมาในวันแบ่งให้แต่ว่าเนี่ยไม่เอาไม่เอาขาเป็นติ๊กนะแม่

Hotell! <laughs> เสียงแห็งปะไม่บรอยากสิเสียงแขงอวเบื่อแล้วมากินอะไรจับนิดหน่อยกินน้ำแมงและลาบลาบหมูลาชีบวยเมลอนหมูหมูลทีบอืมรสอ่อน อืมบอซื่งเด้อเ่ยเอินเอินาเอินปลา่ปลากินน้ำทิพย์น่อยเด้อป้ามากิน้าม่ีเด้อเขางน้วเบื่อแล้วเบื่อซึ่งเนะเมย์มาปกแล้ว

kinh như được phải kinh nhựa đúng không? Hoa thôi cây Mẹ kinh này mẹ nhau bây giờ kệ Mẹ à bà có

No. no? Mm -hmm. that's wild. khó Hôm hôm night, là. <cười> Nàng! Tao cái này Cảm ơn nhập phở đây phát cả nhà Có gì khác lắm Thank you Cà phê nó Cà phê ก,กดดิอีมแมงๆเกอิไอ้อู่ะจำเลยกนลายๆะไปะหอมกินอยากเข่าได้อ้ล่ะกีขอไปสามสี่คำอ,อ้าอินมวงจะเป็นาปากองไปไป่ไปอิมาสิบน้อยวะแม่ก็อิมอ่ม่ะยังแข็ง Đang làm thao vô. Tại bà nhà này bấm đi thao. แม่ท่านนอยเอาหมวกกันหนอกเข้าไปอีกหรอวะฝากซื้อยังฝากเล่นไปตลาดเด้อ

ดีนะค like, ุณจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์จากมินอินดี้เนี่ยเด้อิีแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อน Goodbye Bye bye Goodbye Bye bye ม่ไม่เห็นเหรอไม่เอา่างนี่มือ,มอๆๆๆ